ว่าไงนะ
สมองมายังสมองมายังเอ๋ออยู่เลย
มา แล้วเมื่อวานนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างครับหนูไปหาตำรวจมา ตำรวจบอกว่า
มีตีตำรวจ
ไม่ใช่คุณจะได้แฟนเป็นคนในเครื่องแบบ <laughs> หยอกหยอก หยอกครับหยอกหยอก
พามาไปเปลี่ยนเป็นสูตรหน่อย
ใช่ใช่ตำรวจเขาบอกว่ามีแทงเกิด อะไรขึ้นนะครับ
ใช่
สุดที่รักฉันอยากจะบอกเธอยังไงละเมอ
ชิงศพชิงศพ เขาไม่พอใจกันนิดหน่อย
จะนังกอดกอดละเมอ สวัสดีครับสวัสดีครับหนูไปเปลี่ยนชุดแป๊บนึง ห้ามดูฉันจะให้อะไรทางดูจะให้อะไร
อ่า
ทางดู อะไรจะได้ไม่ทาง
ไปไหนมาเราอะ
ไปไหนมาครับหาข้าวกินอะดิมา
เหม่อไปไหนมา เออ
เออเออเออ
ทำไมรู้สึกหิวข้าวก็ไม่รู้
กินข้าวยังครับ
รู้สึกหิว กินแล้วแต่รู้สึกหิว
ไม่ว่ากับใครเข้าใจ ไหม ม้าหนูจะโทรตามให้ผู้ชายมารับนะ
ก็อยากให้ผู้ชายคนนั้นโดนแทงก็เอาสิเอาเอาโถเอาโถ
ถ้าไม่ให้ขึ้นรถอะหนูจะโทรตามให้ผู้ชายมารับ
ก็ให้ผู้ชายคนนั้นโดนแทงก็เอาสิเอาเอาเลยเอา เอาเลย
ไอ้เน่เพราะเขาจะมองว่าเธอน่ะใจร้ายที่ทำฮัลโหลครับเธอมารับหน่อยได้ไหม ไม่มีรถกลับอะครับ
ทำไม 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 ทำไมเขาตัดสายแบบนั้นน่ะ ยังไงสิ มายัง
นี่ก็
ที่ว่าอยู่ทักใครมา
อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใครเข้าใจ ไหมถ้าไม่รักไม่ต้องมาทำแบบนี้ให้ใคร อย่าทำอย่างนี้เดี๋ยวเขาจะมองว่าเธอน่ะใจร้ายที่ทำเหมือนเธอให้ใจ
ร้องเพราะมาก
คุณเป็นคนที่ร้องเพลงตรงมากนะ
เสียงเพราะตั้งแต่ร้องฮึมฮัมมาคำแรกๆอ่ะ
แต่จริงๆแล้วเธอให้ตาโบแค่คนเดียว เชื่อ
อะไร
อย่างนี้ไม่ว่ากับใคร เข้าใจ ไหมเธอไม่รักไม่ต้องไปทำแบบนี้ให้ใคร อย่าทำอย่างนี้เดี๋ยวเขาจะมองว่าเธอนั้นใจร้ายที่ทำเหมือนเธอให้ใจ คนใจร้ายความรุนแรงในครอบครัว
มันเลี้ยวไม่โดน
ความรุนแรงในครอบครัว ความรุนแรงในครอบครัว
ไหนไหนผู้ชายอะไหน
คุณตำรวจ ฮานี่ครับ
ไหนผู้ชายอยู่ไหน
มา
ไม่ไม่
แต่คนนี้เขาหลอม copper ให้หนูด้วยอะ แบบให้โยกให้หมดทั้งหมดเลยอะเดี๋ยวเขาเอาไปหลอมให้อะ
ใช่ ใช่เหรอชื่ออะไรชื่ออะไร
ใช่บาซิเดอร์ไง เขาบอกว่าให้หนูพักอะแล้วเขาก็ให้หนูโยก copper ให้เขาอะแล้วเขาก็ไปหลอมให้
สวยไม่ไหว ลูกตาโบก็สวยไม่ไหวอะเด้อ
อ่าอ่าอ่า
สวยเกินเนาะลูกตาโบอะสวยไป มาว่านะลูกตาโบก็สวยไป
นั่นน่ะสิได้ใครนะ
อืม นิสัยแบบนี้ก็ได้ใครไม่น่าถามนะ
ได้ใครนะ
นิสัยแบบนี้ได้ม้ามาก็ไม่น่าใช่นะนิสัยแบบใส่เราอะ
ได้ใครนะ เอ้ยความรุนแรงในครอบครัวความรุนแรงในครอบครัว เห็นไหมม้า ตอนมารับยังเอารถโลมาเลยอ่ะ
ลงมาพี่ลงมา ลงมาให้ว่องเลย ลงมา เดี๋ยวนี้
เป็นด้วยเหรอครับพูดอีสานเป็นด้วยเหรอครับ
ลงมา ลงมาบักสีเดอ
ว่าไงอ่ะอ่า
จะ
อ่าอ่าอ่
เ
ลง
า
ดินลงไปเด้อสิบ่ถึกอีหยังแม่นบ่
เดอลงมา ลงมาเดี๋ยวนี้
ตกลงกันก่อนตกลงกันก่อน
ลงมาไอเดอลงมา
<laughs> เดี๋ยวคันเดินลงไปเด้อสิบ่ถึกอีหยังแม่นบ่ โอ้โหนี่ไงกำลังลงแล้วนี่ไง
หืม และคือ อะไร
Happy Birthday ย้อนหลังครับคุณฮาดี
ไม่ไม่ไม่ Happy Birthday ไม่ว่าคือยังไงไอหมวกสีฟ้าเนี่ยยังไง
ว่า ก็เดินมีสองอันนี่ไงเดินเห็นบ่เดินมีหมวกกบนำนี่มันกินกบเข้าไปนี่หมวกสีฟ้ามันกินกบเข้าไป
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ ไหนยูลองใส่สิ
แม่น อ่ะเห็นบ่เด้อมีกบอ่ะเห็นบ่นี่มีหูกบพร้อม
อืม
เพ
แล้วนั่นน่ะ
นฟินมันกินกบเข้าไป
แล้วนั่นน่ะ
อ่ะ อ่ะ มันก็กินไปเหมือนกันแหละเด้อว่า น่าสิกินไปคือกันเพนฟินมันน่าสิหิวเด้อว่า
พี่เด๋อไม่น่ารักมาก
แม่น
ฮะแล้วทำไมใส่เหมือนกัน
เอาอันนี้เด้อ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 แรกเด้อเด้อแรกมาสองอันเด้อก็ต้องใส่สองอัน
อ่าอย่างนี้ดีกว่าอัน นี้ไม่ว่าอะไรเออเออเออ แล้วบักซีเดอร์ทำอะไรอยู่
เดี๋ยวน้องน้อยใจ เด้อไปโพอันนี้อยู่โพอัน
โพอะไร
คอปเปอร์
ของใคร
ของคุณไอยูคุณไอยูจ้างมา
จ้างเท่าไหร่
แม่คุณไอยูบอกว่าเสร็จงานค่อยมาเอาค่าจ้าง
อ่ะอายุ
ว่าไปว่าไป ว่าไป
อายุ
ว่าไป
เอาดีๆเอาดีๆอายุ
ว่าไปว่าไป
เอาดีๆอายุ
เดี๋ยวว่าไป เดี๋ยวว่าไปว่าให้หมด
คุณ ก็คุณไอ
ว่าให้หมดเดี๋ยวว่าให้หมด
ก็หมดแล้วก็คุณไอยูจ้างไง
เอาดีว่าอีก
เอาดีๆ
ว่าอีหยังก็มันหมดแล้ว
เด้อ เด้อว่าไป
เดี๋ยวดับรถแต่มันเปลืองน้ำมัน
เหรอ
เดี๋ยวลงมันเปลืองน้ำมัน
อายุเอารถเข้าข้างทางสิ ยังไงสิ
ว่าไปเดี๋ยวว่าไป
หืม
จังไดจังไดก็
ตั้งแต่อะไรตั้งแต่อะไร
บ่มีหยัง
ยังไง
ก็
หมวกก็เหมือนกันของก็ทำให้นี่
เอา ก็คอลเลกชันมันมีแค่นี้มันอาจสิซ้ำกัน
กระเป๋าก็ นี่ กระเป๋าก็คล้ายๆกันอีก
อืมเดี๋ยวว่าไป
บ่คาย
โทนสีเดียวกัน
กระเป๋าคุณไอยูมัน
คือโทนเหมือนกันไหมอะอะโทนสีเดียวกันไหมเอ้า
อ่ะ ก็มันมีสีซ้ำนี่ไงกระเป๋า
ว่าไปเดี๋ยวว่าไป
กับ กระเป๋า limited เด้อมันมีสีเดียว มันก็เลยสีสว่างคือกันไง แต่เด๋อยังบ่มีเด้กระเป๋านี่อะเด๋อตีบ่ติดเด๋ออยากได้สีส้ม
อืม อืมว่าไป
อยากได้สีส้มเหรอ่
แม น
ไม่ใช่อยากได้สีขาวเหรอ
แม่นแต่มันตีบ่ติด
ไม่ไม่เขาชี้อย่างเงี้ยออกมาแปลว่าเขาอยากได้คนนี้
ก็ อะ
อ๋อ
อีหยังบ่แม่นหมายถึงกระเป๋าเด้อหมายถึงกระเป๋า
ไม่ได้อยากได้ไอยูเหรอ
<coughs>
ไม่สบายหรือเปล่าโควิดหรือเปล่าคะไปโรงพยาบาลกันไหมปะขึ้นรถขึ้นรถ
อ๋อพอดีไป หลอม copper บางหันฝุ่นมันหลาย
อ๋อ
อื ม
ก็เลยไอนิดหน่อย
แล้วเขาจ้างด้วยอะไรเขาจ้างด้วยอะไร
เงินคุณไอยูบอกว่าเสร็จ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 แล้วค่อยมาเอาเงินคุณไอ
ว่าไปเดี๋ยวว่าไป อืม
เท่าไหร่
ยูว่าจั่งซี้
อืมว่าไปเดี๋ยวว่าไป
ตกลงกันไว้เท่าไหร่
ไหนบอกว่าไปสิเดี๋ยวว่าไปสิ
ตกลงกันไว้เท่าไหร่ดูดิจะตรงกันไหม เท่าไหร่ เด้อ เด้อ
<laughs> คุณไอ
ฮะ
คุณไอยูบ่ได้บอกราคาคุณ
อ๋อเหรอ
ไอยูบอกแค่ว่าเสร็จงานให้มาเอาเงิน
อ๋อ
อืมว่าไปว่าไปให้หมดสิ
ตอนแรกตอน แรกเด้อก็เลยบอกว่า
แล้วถ้าเขาให้แค่บาทเขาให้แค่ดอนเดียวอ่ะ
เด้อก็เลยบอกว่า ก็บ่เป็นหยังดอกช่วงนี้เด้อว่างไงเด้อฟาร์มหมดมื้อแล้วเด้อก็เซ็งๆหาอิหยังเฮ็ด
อืม อืม อืมว่าไป
อ๋อเซ็งเซ็งเอ้าแล้วทำไมไม่ฟาร์มของตัวเองหรือแบบไปขุด copper แล้วมาขายให้สภา
ฟาร์มฟาร์ม ฟาร์มแล้วบักหุ่งอยู่ในตู้2,000ลูก
เออแล้วทำไมถึงแม่เนี่ย ไม่ฟาร์มของตัวเองมาทำอะไรให้ไอยูอ่ะ
กะคุณไอยูงานหลายก็ซอยงานไง
ช่วยงานอะไร
ซอยไงก็ซอยเอาไปโพเอ้ยเออไปหลอมให้ไง ก็ได้ค่าจ้างไงคุณไอยูใจดีคงบ่ให้บาทสองบาทดอก
เขาให้สามไง
โอ้ ครั้งที่แล้วที่ไปซอยเก็บใบทอมยังได้ค่าจ้างมาตั้งหลาย
ได้เท่าไหร่
รอบนี้คุณไอยูคงบ่ให้3 บาทดอกได้กระบะทรายมา
ให้กระบะใส่กี่อัน
ประมาณ20-30อันเด้อก็จำบ่ได้แล้วเด้อเปิดหมดแล้ว ก็เลย
ว่า
โอ้โห
คิดว่ารอบนี้คุณไอ
ไปเดี๋ยวว่าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวอายุมันอันละเท่าไหร่อันละ1,500ให้20
รอบนี้ก็เลยคิดว่า
30มันเยอะไปเปล่าอายุ
อันละ 700เรตอีหลีมันคือเรต700
อ๋อมันก็เยอะอยู่ดีป่ะ
1,000 นั่นมันราคาตลาด นี่ไงเด้อก็เลยบอกว่ารอบนี้เด้อก็เลยบอกคุณไอยูว่าเด้อบ่เอาค่าจ้างเด้อเฮ็ดให้ฟรีเพราะว่าคุณไอยูให้มาหลายแล้วรอบที่แล้ว
อ๋อ อ้าวไหนเมื่อกี้บอกมีการจ้าง
ก็นั่นแหละคุณไอยูสิให้ไงแต่เด้อบอกว่าเด้อบ่เอาก็ได้เพราะว่าครั้งที่แล้วคุณไอยูให้มาหลายแล้วเด้อบ่อยากเอาเปรียบ เพราะว่าคุณไอยูให้กระบะมาตั้ง20-30อันแล้ว
ไปไปไปส่งอายุไป
ไป ไป ไปส่งอยู่ใดอะ คุณไอยูสิไปใด
<laughs> ตลกดีอะเด้ออะอายุก็น่าจะชอบแกล้งเหมือนที่หนูชอบแกล้งแหละอืม ใจรักทำไรอะลูก ใจรัก
ครับ
สิ
ตอนนี้ไอ้สั่งเช่า rate เท่าไหร่นะ14ใช่ปะ
ฉันเชียร์เด๋อแค่นั้นแหละเด๋อน่ารัก <laughs>
จอดดูด้วยนะ
ไปไสอะ
เขาจอดดูด้วยนะ
แม่นน่ะเขาบ่ไปดอกเขาจอดอยู่หม้องนั้นแหละ
ไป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 
ไปไดอะ
สภาไง แล้วไม่บอกไปอ่ะว่าเราพูดอะไรอ่ะบอกแต่ไอยูพูดนะเว้ยไม่บอกที่ตัวเองพูดนะเว้ย
พูดอิหยัง <chuckles> อ๋ออันที่เด้อบอกว่าอันนั้นนะ
อันนั้นนะคืออะไร
คันเด้อเว้าไปเด้อก็ถูกเสียบตั่ว
<laughs> โคตรชั่วนะเว้ย
อันที่ อันที่เด้อบอกว่า อิหยังที่เด้อบอกว่าอิหยังที่บอกว่า บ่เอาค่าจ้างนั่นนะ
บอกว่าไม่เอาไงเออทำไมไม่พูดอ่ะ
ก็เอาก็เด้อบอก เอาก็เด้อบอกไปแล้วไงว่าว่างั้นไงว่าเด้อบ่เอา
อืม
ก็เอาก็ว่าหั้นไง
ใช่หรือเปล่า แต่เราย้ำใหญ่เลยนะว่าเสร็จงานแล้วเราค่อยมาเอาเงินนะ
อะ อาก็นั่นแหละแต่แล้วเด้อก็
คือเราย้ำแต่ตรงนั้นนะ
บ่แม่นแล้วเด้อก็บอกอยู่เดะว่างหั้นน่ะว่าคุณไอยูให้กระบะมาแล้วเด้อก็เลยว่ารอบนี้เด้อบ่เอาเด้อเฮ็ดให้ฟรีไง
อะไรอ่ะ
เด้อก็บอกไปแล้วเดะว่างหั้นน่ะ
อืม อืม บอกตอนไหนว่างหันคือว่างไหนอ่ะ ว่างที่เท่าไหร่
อ้าว <coughs> ว่างหั้นไง
ว่างหันคืออะไรอ่ะไปเร็วไปส่งหน่อยสภา
ก็ตะกี้ไงก็บอกตะกี้ไง
ถึกเสีย บอกตอนไหนไม่เห็นพูดอะไรเลย
ตะกี้ก็คุณฮาเดนยังบอกอ๋ออ๋อไงก็เลยบอกว่า
อ๋ออ๋ออะไร
คือบ่เอาค่าจ้างไง
อ๋ออ๋อเพราะอ๋ออ๋อเพราะว่าไอ้นี่หรือเปล่า
เพราะว่าหยัง
ไหนแล้วอ่ะหลอม copper เสร็จยังครับ
ล้อมได้สองรอบแล้วเดี๋ยวไปเอารอบใหม่มา
เออ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบอยู่ไม่รีบ thank you
อาซี อาซี
thank you ครับ thank you แม่เรียกแม่แกล้งไงไม่ให้ขึ้นรถเมื่อกี้ก็เลยบอกว่าถ้าแม่ไม่ให้ขึ้นรถจะให้ผู้ชายมารับนะ
ครับ
แล้วแม่ แล้วแม่ไม่ให้ขึ้นรถจริงอ่ะโคตรเครียดเลย เออ
<chuckles>
ดีดีนะยังรับโทรศัพท์อยู่อ่ะเมื่อกี้ตกใจแล้วเชื่อถ้าไม่มีใครรับโทรศัพท์นี่กลับไงวะเนี่ย
ดาดิ ดาดิคนโพสต์ไขกระบะทรายดาดิ